วันสมาธิโลก พิธีบูชาข้าวพระ พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคระดับโลก ปีที่ สามสิบ พิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษา สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายมหาสังฆทาน หนึ่งพัน วัดทั่วประเทศ ปีที่ สิบแปด พิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบสาม ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า และพิธีมอบปัจจัยช่วยเหลือครู สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวันสมาธิโลกเริ่มขึ้นในภาคสาย เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายร่วมปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ให้พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญที่จะเกิดขึ้นในพิธีบูชาข้าวพระ หลังจากนั้นจะได้ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ เมื่อเราปลือตานิดหน่อย พอสบายสบาย
วันแห่งการเชิดชูเกียรติพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคระดับโลก ถือเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของวงการพระพุทธศาสนา ที่นำมาซึ่งช่วงเวลาแห่งความปลาบปลื้มปีติยินดี เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้ร่วมเป็นประจักษ์พยานในความเพียรของพุทธบุตรผู้ทุ่มเทศึกษาพระสัทธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกย่างก้าวที่ท่านย่ำเท้าก้าวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภายในห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จึงติดตามด้วยเสียงปรบมือแสดงความชื่นชมยินดี เพื่อร่วมยอยกฐานะวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม ให้สมเกียรติ สมศักดิ์ศรี อย่างสมภาคภูมิ
ภาษาบาลี มณีแห่งจักรวาล แหล่งความชื่นบานของปวงมนุษย์เทวา ดังกลีบบัวคลี่ขยายในสายธารา เหล่าส
วันแห่งเกียรติยศของพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคปีนี้ เป็นอีกหนึ่งปีที่พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ กรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาแม่กองบาลีสนามหลวง เมตตาให้เกียรติมาเป็นประธานสงฆ์ในพิธี
มหานาที ภาษาบาลี รวมถ้อยคำพระพิชิตมา ภาษาใดครองใจมนุษย์เทวา ผู้ศึกษาอยู่ในสายตาสวรรค์ ภาษาใดรักษาภัยอัศจรรย์ ภาษานั้นเป็นมณีแห่งจักรวาล
พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคระดับโลก จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี นับเป็นปีที่ สามสิบ และเป็นช่วงเวลาล้ำค่าสำหรับเพชรน้ำเอกแห่งวงการพระพุทธศาสนา พระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมทุกท่าน คือบุคคลสำคัญที่จะนำความรู้ทางบาลีภาษาออกไปเทศนาสั่งสอนญาติโยม ยิ่งมีผู้ศึกษามากเท่าไหร่ ย่อมช่วยขยายพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้กว้างไกลไปสู่ใจชาวโลกมากยิ่งขึ้น ซึ่งบนเส้นทางการศึกษาพระบาลีต้องใช้ความเพียรพยายาม ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และมั่นคงในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ จึงจะกระทำสิ่งที่ทำได้ยากอย่างยิ่งให้สำเร็จ ด้วยเหตุนี้ พระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค จึงเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การเชิดชูเกียรติ ให้สมเป็นเพชรน้ำเอกแห่งวงการพระพุทธศาสนาที่แท้จริง
บาลีภาษาชีวิต โลกได้ดื่มกินธรรมของพระสัมมา
ภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
ภาษาบาลี
ภาษาบาลี
ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
ภาษาภาษาบาลี
เพื่อเป็นการประกาศเจตนาในการเผยแพร่พระสัทธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างไกล
ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
พระมหาวรพงศ์ กุศลชโย ผู้แทนพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ระดับโลก
โลกเป็นสวรรค์ในธรณี มนุษย์ เทวา
จำเนียนการผ่านล่วงมา สองพันห้าร้อย กว่าปี แสงประทีปแห่งพระสัทธรรม ยังคงถูกจุดส่งต่อ รุ่นแล้ว รุ่นเล่า เหล่าพุทธบุตร ผู้เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทุ่มเทชีวิตเป็นเดิมพัน ย่ำทำเพรีประกาศพระศาสนา แผ่ขยายสู่ดวงใจแห่งมหาชน เพลานี้ศาสตร์มีภัย ไตรตรองดู มาร่วมสู้ อยู่ข้างกัน ฉันสหาย มาร่วมสร้าง วีรกรรม ให้กำจาย แม้นชีพวาย ศาสตร์คงอยู่ คู่ชาติไทย มากันเถิด ผองเรา มากอบกู้ ให้โลกรู้ พลัง สร้างโลกใส อย่าหวั่นกลัว มาเถิด เปิดดวงใจ ไทยเป็นไทย เพราะใคร เพราะผองเรา
สาธุ
ภายหลังผู้แทนพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยคขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ระดับโลก สามเณรอดิศักดิ์ จันศรี ได้เป็นผู้แทนสามเณรวัดพระธรรมกาย ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ ท่ามกลางความชื่นชมยินดีของพุทธบริษัททั้งหลาย
พี่เณรวัดพระธรรมกายของเรา ปีนี้เข้าวินมาเป็นอันดับที่ห้าของประเทศ เนื่องจากมีหลวงพี่และพี่เณรบางส่วนไม่ได้ไปสอบที่สนามหลวง เพราะมีเหตุการณ์ที่พิเศษมากๆ เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่แม้จะไม่ได้ไปสอบที่สนามหลวงแล้ว ก็ยังดีที่มีสอบที่สนามวัดแทน ซึ่งวิชาที่สอบก็คือ วิชารักวัดรักพุทธศาสนาครับ ต่อให้เราจะมีศึกน้อยศึกใหญ่เพียงใด แต่มีอีกศึกหนึ่งที่เราจะละเลยไปไม่ได้ นั่นก็คือการศึกษาพระธรรมวินัย เช่นเช่นเดียวกับหลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูปในที่นี้ ที่ท่านยอมถวายเวลาอุทิศให้แก่การศึกษาพระปริยัติธรรม ลูกเณรขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาการุณของพระเดชพระคุณบุรพาจารย์ทุกๆท่าน ที่ท่านยอมสละลมหายใจต่อลมหายใจให้กับพระพุทธศาสนา จนมีพระมหาปริยัติธรรม พร้อมทั้งเหล่าบัณฑิตนักปราชญ์หลากหลายสรรพศาสตร์บังเกิดขึ้นมาให้เห็นเป็นประจักษ์ ดังเช่นปัจจุบันนี้
หน้าประวัติศาสตร์แห่งวงการพระพุทธศาสนาไทย ได้บันทึกเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ของยอดสำนักเรียนบาลีดีเด่นแห่งสังฆมณฑล ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพระมหาปรริญญาธรรมทุกรูปอีกครั้ง ในพิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษาแด่สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่สำนักเรียนบาลีที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเล่าเรียนภาษาบาลี รวมถึงพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จที่บังเกิดขึ้นได้สร้างเพชรน้ำเอกแห่งวงการพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้ประกาศพระสัทธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในอดีต ปัจจุบันและในอนาคต
ต่อแต่นี้ โลกจะสวัย ผู้นำรุ่นใหม่ มอบใจ แด่ชนทั้งพ้อง ผู้นำเก่าใหม่ ผนึกใจปรองดอง ช่วยกันคุ้มครองโลกด้วยธรรมอำไพ
ภายหลังพิธีแห่งเกียรติยศ พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ ได้เมตตาประทานโอวาทแก่พระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค และพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ร่วมเป็นประจักษ์พยานสำคัญ
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่ง ที่วันสมาธิโลก ได้มาพากันเสริมบุญสร้างบารมี อย่างน้อย ก็บำเพ็ญทานบารมี คือการให้ เป็นเบื้องต้น ที่ทุกคนมานี้ ก็เพราะให้ โอกาส ให้พร แก่พระภิกษุหนุ่ม ที่สอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้ วัดพระธรรมกาย ก็ยังได้พา อุบาสกบาสิกา พุทธบุตร ทั่วโลก มาบำเพ็ญบุญเสริมทาน บารมี ทานอุปบารมี และทานปรมัตถบารมี ก็ได้ดำเนินรอยตาม ข้อปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ ทรงประพฤติปฏิบัติเป็นทิฏฐานุคติ เยี่ยงอย่างแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ก็ขออนุโมทนา กับท่าน พุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้เสริมบุญสร้างบารมี เพื่อปฏิบัติศาสนกิจคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ควรแก่การอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง
ภายหลังรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่า เหล่ากัลยาณมิตรได้ร่วมสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ในพิธีถวายมหาสังฆทาน หนึ่งพัน กว่าวัดทั่วประเทศ ปีที่ สิบแปด และพิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสาม ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ในพิธีถวายมหาสังฆทาน คณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้เหล่ากัลยาณมิตรผู้รักในพระพุทธศาสนาเป็นประจำทุกปี นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติยินดีอย่างสุดซึ้ง ที่ได้โอกาสน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริง และเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้น ยังเป็นดั่งคำมั่นสัญญาของพุทธบริษัททั้งหลาย ในการสืบทอดพิธีกรรมสำคัญให้คงอยู่ต่อไป เพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ในวันแห่งเกียรติยศเป็นประจำทุกปี ภายหลังพิธีถวายไทยธรรม เป็นพิธีมอบปัจจัยช่วยเหลือครูสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจแก่พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ ผู้เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการอบรมสั่งสอนศิษย์ทุกคน เหตุการณ์สำคัญในวันแห่งเกียรติยศ สร้างมหาปีติให้บังเกิดขึ้นอย่างท่วมท้น ยิ่งกว่านั้นคือ ความมั่นใจ ภาคภูมิใจ ในเส้นทางการศึกษาพระบาลี ที่พร้อมสร้างเพชรน้ำเอกประดับวงการพระพุทธศาสนา รักษาไว้ซึ่งพระสัทธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อร่วมมือกันเผยแผ่ให้เป็นที่แพร่หลายขยายสู่นานาอารยประเทศ และยังเป็นการร่วมปกป้องพระพุทธศาสนาจากภัยคุกคาม ด้วยการรวมพลังพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ด้วยเหตุนี้ พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคระดับโลก จึงเป็นพิธีกรรมสำคัญที่ควรปฏิบัติสืบเนื่อง เพื่อย่อยกพระพุทธศาสนาให้สูงส่ง และเชิดชูเกียรติผู้มีคุณูปการต่อวงการพระพุทธศาสนา ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลก